สามตัวอยู่
ถือแต่ละถือกว่านี้ละสามตัวเนาะ
รอรอรอฮะ เขตกันรอหลายอยู่ตัวนี่เออเผาล่อเผาล่อ
เอาสามตัวตรงๆเลยเด้อ
เข้ามาก็อย่าลืมเด้อนะครับ
เขตจ้า
กดไลค์ให้บ่ขอหยังหลายเด้
ตรงๆเลยแหละ
ผู้ใดกดไลค์ขอให้ถึงสามตัวเดินงวดสิฮอด กำลังสิเว้าเลขมากเลยย่านมันไปออกอยู่พุ่น
เราจะฟังว่า
เออเดี๋ยวให้อาจารย์เฮ็ดแล้วก่อน เดี๋ยวเด้งออกอยู่พุ่น
เนี่ย เนี่ยมันสิออกอยู่พี่
เพิ่นเพิ่นห้ามเนาะคลั่ม
ครับ
คลำครับ
กระลำ
อืมห้ามอาจารย์มาเอาเลขนี่ห้ามเว้าตัวเลข เดี๋ยวอาจารย์สิจับไปเว้านะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คนก็งามจ้าว่าซั่นโอ้ย คืออยู่ดอกชื่อก็งามคนก็งามมาซั่น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
แอดรอ
รอเด้อเลขเชือก
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
คอนะครับอายุสี่สิบเอ็ดปี ที่ก็รอไว้นะครับ พิมพ์รอ
หักเลยอาจารย์เอ้ย
เดี๋ยวเที่ยวนี้ไม่ต้องห่วงเลยเจ้ ของแท้เลย
เมื่อวานแอดเอาเลขลาวคนที่เสีย ไปลงไม่หมด ไม่ได้ลงแปดสาม
นะโมนะโมนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโต
สาครครับผม
ลมมานี่มาอยู่
ลงไม่มาก
หยาดน้ำไหมเนี่ย
หยาดน้ำนะครับ หยาดน้ำหยาดน้ำแดงน้ำบ่ครับ
เอาหยาดเลย
หยาดทุกอย่างเลยว่าซั่นเนาะ
นิ่งดีไหม มือนี้ผ่านมือนี้ผ่าน
อ่านเลยมื้อนี้
ผ่านเลยบ่
ครับผ่านนิ่งนะ
นับเลยมัน
มานับ
คุณใบบัวสวัสดีครับใบบัว
อ่านมัน
Channel
ผ่านเลยครับนิ่งเลย
เกี่ยวกับ
เอามาได้เลยร่มบัด
มาได้เนาะ
เฮ็ดอย่างเนาะใบบัว
รุ่นนิ่งเลย
ออกไกลๆก่อน
การว่าผ่านแล้ว
ผ่านผ่านผ่าน
ทำไปแล้วก็ผ่านมา
นิ่งเลยว่ามันนี่
งับแล้วครับ
บ่ล่มเลย
ตัวแรก
เปิดแล้วครับ
ตัวแรกเนาะ
ปื๊ด ออกเลย
โอ้ตัว
โอ้
โอ้
แรกออกเลย
ตัวแรกออกเลยนะครับ
นิ่งเลย
ตัวแรกเด้งออกเลย
ตัวแรกไหนเลย เอา จักหาตัวเด้อสามตัวแล้วก็สองตัว
บ่
ตัวที่สองบ่ออกนะครับ
บ่
ตัวที่สามเอ้าตัวที่สามออกนะครับ
ยึบโอ้
อืม
ตัวที่สามเด้งออกแล้วครับผมตัวที่สี่อ๋อเด้งออก
ตัวที่สามเด้งออกแล้วครับ เอ้าตัวที่สี่
เอา
อีกตัวที่สี่ครับ
บ่ออกแล้ว
ได้มาสามตัวแล้ว
เอออย่าออกหลายเด้อพ่อเด้อเอ้าตัวที่ห้าออก
ตัวที่เอ้า
ตัวตัวลาม
มันมาหลายเยอะอย่าหลาย เอ้าออกอีกแล้ว
โอ้โหออกดีเนี่ย
นี่ละของแท้กัน
ของแท้เลย
ของแท้ พ่อสำนันเด้ออย่าออกอีกเอ้า
เอา
โอ้ได้หก
ออกอีกแล้ว
เลี้ยงสิ่งทางล่างเลย
อืม
เออตั้งหาครับได้สองตัวได้สามตัวเลย
ในแบบงวดนั่นละงวดรถเขาสามตัวนะ
ตัว
เอา
ได้เจ็ดตัวแล้วมันไม่ใช่ออกสุอันหรอกสุบานเนี่ย
เอารางวัลที่หนึ่งหกตัวเลย
มันหกแล้วเอาโอ้เจ็ดออกอีกแล้ว
โอ้ มันนี้ออกหลายครับพี่น้อง
เอาอีกอันหนึ่งสลัดเออเอา
เอามันคมไป
เออเอามันครบไป
อืม
อืม
เฮ็ดจังไดเพิ่นให้มั่งสิเนาะ
ไข่สี่เก้าสี่
ออกนะครับออกลาย
สามตัวแรก
สามตัวแรกครับ
เอามันออกมาสิเอาสิละ
สามตัวแรกเอา
สามตัว
มันบ่ล่มล่มบ่มาครับ
หากระดาษเตรียมพร้อมเด้อพี่น้อง
ท่านท่านเอากระดาษให้ผมในอยู่มองรอรถ
ล่มบ่มา
ลมบ่มาเลยหนิ่งเลย
อืม
โอ้เก้า
ไม่ไม่ทั้งหมดเลยครับฮะ
เก้าครับเก้า
เก้าตัว
เก้ามาแล้ว
เก้า
แรกเก้านะ
ตัวแรก
ตัวแรกเก้า
ครับท่านผู้ชม
เลขมีสองชุด
โอ้เอา
ว่างว่าตัวนี้ว่าง
เมื่อตัวเมื่อดีเออว่า
เลขสองชุดเลยงวดเนี่ย
ครับผม
ขาว่าสิบ่ให้ไปใส่เลยนะ
เก้า ตัวแรกเป็นเก่านะครับ
เก้า
เลขสองชุด
จะถือเลขดังกว่าเด้ออาจารย์
จังหวะนี้เลขดังเลยสองชุด
ตัวแรกเป็นเลขเก้าครับที่สี่
ครับตัวที่สอง
สองครับ
สองเก้าสอง
สอง
เก้าสองครับพี่น้อง
นี่จากเลขดังเลยล่ะ
ตัวที่สองเป็นเลขสองนะครับเก้าสอง เอ่อ
สาม
อืม
อ่า
ไล่เรียงเลยไหม
พี่น้อง
อืม มันชุดหนึ่ง เลขมี
เก้าสองสาม
เลขสามตัวเป็นบอลเก้าสองสามนี่อาจารย์
เออเออ ครับเลขมีสองชุด
สามตัวเก้าสองสาม
ก็ขอเพิ่นสองชุดให้มันหนีเลขดัง อืม
เก้าสองสาม
เอาไว้หนาเลขเจ็ด
เจ็ด
ชุดชุดที่สอง
สองชุดมันก็บ่หลายแล้วครับ
มาก่อนพี่น้อง
เจ็ดมาแล้วครับ
อืม
เอาพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนเก้าสองสามก่อนเด้อสามตัวพิมพ์ก่อนนะครับ
จะมีตัวเลขทั้งหมดสามชุด ชุดละสามตัว
ครับผม
อืม
เนาะ
ครับ
เออสามชุดชุดละสามตัว
อืมจังบ่ยาก อ่ะมัดดีไว้
กระตื้นกระตื้นคือบ่เอาศูนย์หดเก่าเลย
แปดนะ
แปด
นานเห็นบ่เลขผมมักมาแล้ว เออเจ็ดแปดเอาละ
เจ็ดแปด
เอาบานนี้สองตัวได้บัด
สองตัวนะครับชุดแรกเจ็ดแปด
ให้สามตัวคนใดได้
ฮะ
เลขสามตัวในเก้าสองสาม
โอ้ให้สามชุดเลยป่ะ
สองตัวงวดนี้นะครับ ตั้งแต่เอามานี่ห้าแต่เห็นงวดแรกนี่แหละได้สามชุด
สามชุดเลย
ชุดแรกเจ็ดแปด
นี่โอ้ยเลขข่อยมักตัวนี้
อืม
เลขหนึ่งครับ
หนึ่ง
ผมไปว่าว่าว่าเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ห่างกันได้กันเลยครับ
สามชุดเลยมาเลย
สามชุดเลย
สิตัดสองตัวอยู่ตัดสองตัวสุดท้ายบ่
บอกว่า
เดี๋ยวต้องเป็นตัดเอา
นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ห้า
ผมว่าบ่ใส่สองตัวอย่างสั่นบ่
ไม่เอาห้าหนึ่งเอาเอาห้ากับหนึ่งเอาเลขสองตัวนี่สามชุด
อืม
ใส่บ่เอาเอา
เอาเอาเอาหนึ่งลงไปเอาหนึ่งลงไปไว้ข้างหน้า
ใส่สามตัวนี่อยู่แล้ว
เออ
สิบ
เอาเก่า
สิบห้าคนเอาไปขุดสิบห้าคน
สิบ
สิบหาลงไปสามชุด
ไปสิบห้า เอาเลขสองตัวเป็นสามชุดครับ
เอา เอาเลขหนึ่งไว้กับเลขห้า
เออเลขหนึ่งก็ไปเอาหนึ่งห้า
กับเจ็ดแปด
ไม่ว่าได้เรียนไหม
เจ็ดแปดแล้วเอาสองตัว
อืม
หนึ่งห้า
ว่าตัวเลขยาวหลายเลยผมจะเอาขาย
ลมพัดลมมาแล้วพี่น้อง
หนึ่งห้าแล้วก็หก
เรามา
บ่อันอ่ะเดี๋ยวให้บ่ที่บ่ที่เขียนอะไรว่าเป็นหยังอ่ะ
เอาลง เขียนเลย
เหลือตัวสุดท้าย
อืม
จะสุดท้ายวะ นี่ลาเรียกเขา
หนึ่งห้า
เลขเขา
นี่เขาออกแบบนี้
มันสิมีอ่าเก้าสองสามแล้วก็เจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งห้า
ท้ายก็หก น่าจะเป็นหกสาม
ครับผมหกยังมาแต่นี่
หกสาม กำลังแกะเลขสามสิ ตัวสามมาแล้วนี่
เลขสี่ครับ
หกสี่หกสี่ครับ
สี่อ้าว
หกสี่
ไม่งามครับ
จัดหนักเลยหกสี่
สี่
จัดหนักเลยสามตัว
หมักแห้งเด้อหกสี่อาจารย์
สองตัวไปตัดเอา
หกสี่
โอ้เลขสามชุดเอา
เอาเอาเป็นเลขสามตัวสามตัว
เออสามชุดไปเลยครับ เขาเจ้ายังซื้อว่าได้ ว่าได้ผิดหวังเลยนะ
เจ็ดแปดหนึ่งเนาะ
เออบรรยากาศเอาคนละ เอาสามตัวไปเลย
แปดหนึ่ง แล้วก็
อืมคอยก็ขึ้นในใจก็เอาแต่สามตัวนะ
ห้าหกสี่
ครับ
สี่เนาะ
ครับ
เอามันๆเลยนะรอดไปใส่
สี่เนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าหลักๆคือเก้าสองสาม
แนวคนไห้เนาะยังสิว่าจังได ห้าหกสี่
นะ
เดี๋ยวผมจะเน้นให้เลย
อ่ะอาจารย์เนี่ยแบบนี้วะ
ใส่ละสามแถว
พี่น้องตอนนี้ก็คัดตัวเลขให้เรียบร้อยแล้วเนาะคัดตัวเลขให้แล้ว
เอ้าคือมันกลับหัวมันหันมาเอาเนี่ย
เอาพัน
อาจารย์กำลังวิเคราะห์ตัวเลขแล้วก็ดูตัวเลขว่าจะเน้นให้เน้นตัวไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังวิเคราะห์อยู่ครับ ครับ
ครับพี่น้องเนาะ
ล่มๆ
ใจลมๆครับเดี๋ยวอาจารย์กำลังดู
นี่ผมเน้นผมจะเน้นแถวเทิงนี่มาหาลาง
ครับตัวไหนอาจารย์
นี่ผมจับนี่ครับ
เอาลงต่ำๆก็หน่อยอาจารย์เอาลงต่ำๆก็หน่อยจะบังหน้าต้องอีกครับเออนั่นแหละ
ลงมาหาลางนี่ครับ
ห้าหกสี่แล้วก็หนึ่งห้า
ครับ
แล้วก็แถวลางครับ
ฮะ
นี่เน้นตัวนี้แล้วก็แถวลางครับ
ห้าหกสี่กับหกสี่บ่
ครับแถวลางเลย แถวลางสุดเลยนะแถวแม่นแถวลางสามตัววันนี้ก็ นี่แถวลางนี่ ถ้าขึ้นมานี่เท่านั้นแหละผมเน้นให้
ห้าหกสี่แล้วก็เจ็ดเจ็ดแปด
เน้นตัวไหนก่อน
นี่ครับ
หนึ่งแปด
ห้าหกสี่
หกสี่
แล้วก็แถวนี้ครับนี่
เอา
แล้วก็
สองตัวทั้งหมดเลย
ครับ
สองตัวก็คือ
เน้นหนักตัวไหนสุดครับ
เน้นนักบ่
แม่น
นี่แหละครับนี่แถวนี้แหละ
บ่ให้เลือกตัวไหนตัวหนึ่งไหมครับ
นี่แหละแถวนี้แหละตัวนี้แหละ
เอา
ห้า
ขอใดปันตั้งใดปันก๋วยเตี๋ยวนะ
หกสี่
ขอบคุณหลายๆเด้อเบาหัวเบา
มันมีมันมีเดี๋ยวผมจะไล่ทั้งเบิดเนาะ
ครับ
มันมีเจ็ดแปดหนึ่งแล้วก็เก้าสองสาม
ครับ
ตัวเน้นก็คือห้าหกสี่
ครับ
เลขสองตัวมีเจ็ดแปดหนึ่งห้าหกสี่เน้นก็คือเจ็ดแปดเป็นวายจาน
เน้น
ครับครับ
อ๋อครับผมครับ
ไอ้ชุดแรกผมไม่ได้ตัดให้เด้อไอ้เก้าสองสามอะแม่
ครับ
อ่าเพราะว่ามัน
ให้ เอฟ ซี ตัดเอาเองเนาะ
แม่นแม่น
ครับ
ครับนี่แหละผมเน้นอย่างที่ละนี่
เน้นตัวใด โอ้เน้นจังซั่นโอ้ตัวเสียงเสียงมุมคุณกับเสียงมุมนี่
เน้นห้า
ครับ
ห้า
เสียง
เจ็ดแปดห้า
แบบนี้เลย ครับ
ห้าหกสี่เจ็ดแปด
เออหาหกสี่กับเจ็ดแปด
นี่แหละผมเน้นเลย
เนี่ยตัวนี้เลย
ห้าหกสี่เจ็ดแปดครับพี่น้องที่อาจารย์เนียนเด้อ สี่คนเด้อคน
ดังบ่ถือเลยดังบ่
เสียงเด็กดังบ่ครับผม
หนีจากเด็กดัง
บ่บ่บ่นี่จากเด็กดังบ่บ่ถือดอก
บ่ถือก็ออกเลย
ออกเลยบ่อาจารย์
ครับออกเลยครับ
เอาเลยครับ
เอาอาจารย์ตะโกนบอกพี่น้องแน่หุ่นเพิ่นอยู่กันหลายหุ่นตัวใด
เพิ่นบ่ได้ยินมั้งไดนั่นน่ะยืนอยู่ทางไกล
บ่ได้ยินได้หุ่นมาทางไหน
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่
เจ็ดแปดครับ
กับเจ็ดแปด
ครับ
ได้ยินบ่เนาะทั้งหุ่นเนาะ
เฮงเฮงปังๆเลยครับ
ห้าหกสี่เจ็ดแปด
คุณโมจินี่ไปไหนมาเนาะนี่เพิ่นว่า
ห้าหกสี่กับเจ็ดแปดครับได้ยินอยู่เนาะ
เป็นแค่เพียงแนวทางครับพี่
อาจารย์ขอขอไม่
แต่ว่าผมก็
น้องครับอาจารย์
ก่อนจะลงกับผมก็หอว่าจะหอบ่สูงเลย หอพอเครื่องๆนี่แหละ
มีความฝันอีกด้วยครับ
หอบ่ขึ้น
เรื่องความฝันครับพี่น้องครับ
ผมก็ว่าผมฝันดีนะ
อาจารย์เราความฝันให้ฟังแน่บัดนี้
ฝันว่าได้หอครับ
ฝันว่าได้เหาะ
หอก็บ่สูงหรอกครับหอพอดีๆเลยครับ
ฝันว่าจะได้แม่ขออาจารย์
ฝันว่าได้หอแต่ว่าผมก็หกสิบพอดี
ได้เหาะ ได้เหาะคือเหาะไปจังซี่
หอบ่สูงครับหอ
เหาะวนไปเลย
หอพอกลางๆนี่แหละ
อืม
วนวน
วนไปเลย
ผมก็หกสิบพอดีนะ
บ่ แต่อาจารย์สอบตัวไหน
ครับผมชอบตรงนั้นนะ
ห้าหกสี่
ครับหกสิบ
ครับ
เจ็ดแปดครับผมมักสำนันละ
ครับ อ๋อ
ห้าหกสี่เจ็ดแปด
อาจารย์วันนี้เอ็กโก
ผมสุดท้ายเลย
ผ่านครับ มีอย่างไรครับ
อ้าว
อ่า โอม สาธุสาธุสาธุเฮงๆปังๆเด้อ
เฮงๆปังๆเด้อ